โอ้ คนจุ้นๆ อะหยังน่ะ สู อะหยังน่ะ
ต้มยา
ต้มยาหยัง
โอ้ มานี่ก่อน มานี่ก่อน
หยัง
ยานี่นะ ก็ข้าต้มหื้อสู ก็สูก็ฮู้อยู่ลู ว่าช่วงเนี้ย สูบ่ใค่ดูดีดุกดิก ดุกดิก ดุกดิกอะ เมื่อค่ำเมื่อคืนข้าจิสูก็เดือด อันนี้เป๋นยาตี้ว่าสุดยอด สูจะไปไหนก่อ
ไปกาด
เออ ไปกาด สูไปกาดมาจับ ไปกาดมาแล้วสูจะได้กิ๋น กิ๋นแล้วบ่บึ้นเมื่อคืน ก็ลึกตึกจึ๊บ โอ้โห ก็ลึกตึกจึ๊บ
สู ขนาดนั้นเลยกา เดี๋ยวเนี่ย เฒ่าแล้วนะ
เออ บ่เฒ่า บ่เป๋นหยัง ของดี
เอาละ ละ ละ ดู
ข้าทำเพื่อสู
เออ ต้มมันจนมานี่ เดี๋ยวไปกาดมา ถ้ามันฮ้อนแล้วเดี๋ยวจะมากิ๋น
เออ บึ้นเมื่อคืนจะบอกเหมาะ เหมาะ จะกำมา
อย่างไรล่ะ
ใจเย็นๆ ลูกรัก คืนนี้ไม่พลาด <laughs> วันนี้ต้องจัดการขั้นเด็ดขาดแล้ว
โอ้ย เขย หยังน่ะ
ฮะ
ควันอุ้ม
อ๋อ เขยต้มยา
ยามาหยัง
เป๋นยาของอี่ปี้
อี่ยาหยังอะ
เอ๊ะ ละเอกละอ่อนบ่ต้องฮู้ได้ก่อ มันเป๋นเรื่องของคนใหญ่
ก็ล่าใค่ฮู้อะ
อุ๊ย ล่าบ่ต้องฮู้ เอ๊ะ แต่
บอกล่าหน่อย ลอยาหยัง
ยาบำรุงตี้ละอ่อนบ่ได้กิ๋นตะเอียะ
โอ้
เออ เออ ล่ามา เจ้า กะเดียว เฝ้าหม้อนี่กำเน่อ
เจ้า
กะเดี๋ยวเขยจะไปใจ๋น้ำนะ กะเดี๋ยวเดี๋ยวเขยมา
เจ้า
เฝ้าไปหื้อไฟมันดับนะ ผ่อเน่อ
อ่ะ เดี๋ยวล่าเฝ้า เจ้า
เดี๋ยวเขยมานะ
เจ้า อุ้ย ยาอะหยังเนี่ย หอมหอมเนี่ย เขยก็ได้ ถามก็บ่บอก ยาหยังอีก ขอลักจิมหน่อยเต๊อะ ขอจิมกำเต๊อะ ขอจิมกำเต๊อะ หอมใบ้หอมบอด ยานี่ใสขนาด ขอจิมกำเต๊อะ สดชื่นขนาด ยาอะหยังนี่ เปิงนะ เปิงเขยต้ม ต้มหื้ออี่ปี้กิ๋น อะหยังมาฮ้อนวูบวับวาบนี่บ่าเดี๋ยวนี้ เอ๊ะ ฮ้อน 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 อะหยังนี่ ข้าวเหนียวก็บ่ใจ้ อะหยังนี่เป๋นอะหยังนี่ เยียะใดดีนี่
ไปใจ๋น้ำนานเรียบร้อย โอ้ อีหล้ามันเป๋นหยังดูดีดุกดิก อ่ะ
โอ๊ย
ยังใหญ่เนี่ย อ๋อ โอ้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เขยผ่อ ฮะ ผ่อหม้อยาแล้วเป๋นอะหยังดูดีดุกดิก ดุกดิก ดุกดิก
ก็ล่าจิมยาเนี่ย
ฮะ
ล่าจิมหน้อย
ล่าจิมหน้อย
ลำดี
โอ้ ลำดี โอ้โห ต๋ายแล้ว
แล้วล่าเป๋นหยังก็บอกฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน
ฮะ
ฮ้อน เดี๋ยว เดี๋ยว ออกเนื้อออกตั๋ว
ล่ากิ๋นไปกี่แก้ว
แก้วเดียว
แก้วเดียว ขนาดแก้วเดียวยังขนาดนี้เลยจ้ะ
เขย
เขยถึงบอกแล้วว่ายานี่มันเป๋นยาคนใหญ่
แล้วฮ้อนอะ
โอ้ย ล่าจ๋า
เยียะใดดีอะ
เยียะใดดีอี้ แสดงว่ามันก็ต้องเข้าล็อกเขยแล้วกั๋นเนี่ย
นี่อะไรอะ อะไรอะ
บ่หื้ออี่ปี้กิ๋นแล้วเนาะ ล่ากิ๋น ล่า มันต้องแก้ ถ้าบ่แก้บ่ได้ ไป เฮาไปแก้ แก้ฤทธิ์มันก่อน ไปล่าไป โอ้ย ล่าจ๋า
เขย
หยังล่ะ
ยายังบ่หมดฤทธิ์เลยอะ
ฮะ ยาหมดฤทธิ์เตื้อ สู้ไว้ สักเตื้อก็ยังไหวอยู่เนาะแล้วเนาะ มา
เขย
ฮะ
ยายังบ่หายเลยอะ
ว้าย บ่ไหวแล้ว โอ้ย โอ้ย บ่ไหวแล้วเว้ย ของดีแต๊ๆ แต่มันเขยอีก
เขย
ละ ละ
ใก้จะหายแล้ว
หายแล้วกา
ใก้ละ ใก้ละ
ใก้ละ
แถมรอบ แถมรอบ
โอ้ บ่ไหวละ เดี๋ยว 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 เขยขอเวลาไปใจ๋น้ำหนาก่อน
โอ้ย
ละ เขยไปใจ๋น้ำหนาก่อน
จะหายแล้วนะ แถมรอบเดียว
โอ้ย อ๋อ นักแก่โหดนะมึงเนอะ ยาหม้อนี่นะ บ่ต้องกิ๋น บ่ต้องกิ๋นมันละ ไปซ่อนก่อน
โห สู สู กูต้มยาอย่า มีไหนมา จะกิ๋นละ
บ่ต้องกิ๋นละ
โห ยังอ่ะ
บ่ต้องกิ๋นละ บ่ต้องถาม เหตุผลนี่ตอบบ่ได้ บ่ต้องกิ๋นละ
โห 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 เอามาเลย ข้าจะกิ๋นยาน่ะ โห โห เอามาแล้วจะกิ๋นเนี่ย